สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เดือดพลั่ก สมาคมภัตตาคารไทยฟาดแรง ต้องลดเงินเดือนข้าราชการ นักการเมือง จะได้เข้าใจคนเดือดร้อน การตัดสินใจไม่เข้าร่วมโครงการ covax ของรัฐบาลไทย ทำให้เกิดคำถามว่า ยุทธศาสตร์การจัดหาวัคซีนของไทยเดินมาถูกทางหรือไม่ covax นั้นมีองค์การอนามัยโลก หรือ ดับเบิลยู เอช โอ เป็นแกนนำ มีเป้าหมายเพื่อการให้ทุกประเทศเข้าถึงวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ประเทศใหญ่ๆ ลงขันเพื่อซื้อวัคซีนแจกประเทศยากจน ส่วนประเทศที่พอมีเงินก็ลงขันซื้อได้ แต่ต้องจ่ายเงินค่าวัคซีนในประเทศอาเซียนทั้งหมดเข้าร่วมขบวนรถไฟ covax อย่างพร้อมเพรียงกัน ประเทศที่ยากจนอย่างลาว กัมพูชา พม่า จะได้วัคซีนฟรี แต่ประเทศที่มีเงินอย่างสิงคโปร์ มาเลเซีย อินโดนีเซีย บรูไน และอื่นๆ ต้องจ่ายเงิน มีเพียงไทยประเทศเดียวที่ไม่เข้าร่วม ทั้งที่ covax คือช่องทางหนึ่งในการได้มาซึ่งวัคซีน ไม่ได้หมายความว่าประเทศที่มีเงินทุกประเทศต้องรอวัคซีนจาก covax ทางเดียว ทุกประเทศก็ติดต่อซื้อวัคซีนจากบริษัทต่างๆ covax นั้นเหมือนการซื้อประกันของประเทศที่มีเงิน ถ้าวัคซีนที่หาได้ไม่พอใช้ แต่หากหาวัคซีนที่พอใจได้ก็ไม่ต้องใช้ จะบริจาคให้ประเทศต่างๆก็ได้แต่ไทยกลับเลือกแนวทางปิดประตู สถานการณ์วันนี้ทุกประเทศกำลังวิ่งแข่งไล่ล่าวัคซีน ใครฉีดครบก่อนจะได้เปรียบทางการแข่งขันทันที ประเทศไทยที่พึ่งพาการท่องเที่ยวเป็นรายได้หลัก ตอนนี้ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวกำลังย่ำแย่อย่างหนัก ความหวังเขาอยู่ที่วัคซีน แต่เจอคำพูดนายกที่บอกว่าไม่ยอมให้คนไทยเป็นหนูทดลอง หรือคำพูดของนายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธิน วัคซีนจะมาช้าหรือเร็ว แทบไม่มีผลกับคนไทย เพราะเรามีหน้ากากอนามัยกับหน้ากากผ้าในการป้องกัน ไม่ต้องเจ็บจากการฉีดวัคซีน ชัดเจนแล้วว่าไม่ให้ความสำคัญกับการเร่งหาวัคซีน อุณหภูมิอารมณ์ของคนในแวดวงธุรกิจท่องเที่ยว ถึงจุดเดือดอย่างพร้อมเพรียงกัน เหมือนคนที่ลอยคอในน้ำมาเป็นปี กำลังหมดลมหายใจ มองเห็นฝั่งแล้ว แต่รัฐบาลกดหัวซ้ำ แล้วถีบให้ออกจากฝั่งอีก บางคนถึงขั้นปล่อยสำนวนบูลิมออกมา บิดาท่านไร้ซึ่งชีพจร มีคำวิจารณ์หนึ่งที่บอกว่าพลเอกประยุทธ์และนายแพทย์ทวีสินเป็นข้าราชการประจำมาตลอดชีวิตจะทำงานหนักหรือเบาสิ้นเดือนก็ได้รับเงินเดือนไม่เคยรู้ร้อนรู้หนาวเหมือนพ่อค้าแม่ค้าที่ทำมาหากินจนถึงวันนี้คนทำงานแต่ละบริษัทโดนลดเงินเดือนตัดค่าใช้จ่ายแต่ข้าราชการยังได้รับเงินเดือนเหมือนเดิมไม่สะเทือนเลยนักธุรกิจบางคนเสนอว่าถ้าจะให้รัฐบาลและข้าราชการรู้ร้อนรู้หนาวกับวิกฤตโควิด สิบเก้า ต้องลองลดเงินเดือนรัฐบาลและข้าราชการจะได้รู้ร้อนรู้หนาวเหมือนประชาชนบ้างด้านสมาคมภัตตาคารร้องรัฐลดเงินเดือนข้าราชการและนักการเมือง ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ช่วยผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบโควิดไม่สามารถประกอบอาชีพได้ระบุประกาศห้ามนั่งทานในร้าน สามสิบ วันซ้ำเติมผู้ประกอบการรับผลกระทบหนักนางฐนิวรรณกุลมงคลนายกสมาคมภัตตาคารไทยเปิดเผยถึงกรณีรัฐบาลประกาศให้จำหน่ายอาหารและเครื่องดื่มเฉพาะซื้อกลับบ้านได้เท่านั้นเป็นเวลา สามสิบ วันเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนเพื่อคุมเข้มพื้นที่เสี่ยงกรุงเทพและปริมณฑลและ สี่ จังหวัดภาคใต้ว่าผลกระทบเกิดขึ้นกับผู้ประกอบการร้านอาหารทั้งขนาดเล็กและใหญ่กลับมาสูงอีกครั้งเนื่องจากรายได้กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของร้านอาหารมาจากนั่งทานในร้านดังนั้นการที่รัฐบาลออกมาตรการควบคุมไม่ให้นั่งทานในร้านแบบไม่เยียวยาใดๆเป็นการซ้ำเติมผู้ประกอบการหนักเข้าไปอีกอยากให้รัฐบาลพิจารณาลดเงินเดือนนักการเมืองและข้าราชการทั่วประเทศประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา หนึ่งถึงสาม เดือนเพื่อนำเงินมาช่วยเหลือผู้ประสบปัญหาไม่สามารถประกอบอาชีพได้จากการระบาดของโควิด สิบเก้า เพราะหากคนเหล่านี้ยังรับเงินเดือนตามปกติก็ไม่มีทางเข้าใจคนเดือดร้อนเนื่องจากรายได้ลดลงแต่ภาระค่าใช้จ่ายยังเท่าเดิมได้คนทำร้านอาหารกำลังจะอดตายจริงๆ เพราะเจอปัญหามากว่าครึ่งปีแล้ว ส่วนใหญ่เป็นชนชั้นกลาง เป็นร้านห้องแถว ขอกู้เงินไม่ได้เพราะติดเครดิตบูโร และมีประวัติเป็นหนี้เสีย ทางฝั่งธนาคารก็ต้องการเฉพาะลูกค้าประวัติดี หากจะให้ร้านอาหารเข้าถึงเงินกู้ รัฐบาลต้องช่วยแก้ไขตรงนี้ เพราะเหตุการณ์โควิดปัจจุบันไม่ปกติเป็นวิกฤตยืดเยื้อ จึงขอให้นายกเห็นประเด็นตรงนี้ด้วย ส่วนที่รัฐบาลเปิดเผยว่าจะนำเงินกู้โควิดก้อนใหม่มาช่วยจ่ายค่าจ้างพนักงานของ เอส เอ็ม อี และธุรกิจร้านอาหารยังต้องรออีกสองเดือน ต้องบอกว่ากว่าจะถึงตอนนั้นในช่วงหนึ่งเดือนนี้ร้านอาหารก็จะตายกันหมดแล้ว ส่งผลกระทบไปถึงพ่อค้าแม่ค้าขายวัตถุดิบไม่ได้ คนในภาคเกษตรก็ขายผลผลิตไม่ได้ และในความเป็นจริงของร้านอาหารหลายแสนแห่งจดทะเบียนเป็นนิติบุคคล ขณะที่พนักงานอยู่ในระบบประกันสังคมมีเพียง หนึ่งหมื่นห้าพัน แห่ง หากรัฐช่วยจ่ายค่าจ้างพนักงาน ก็ช่วยร้านอาหารได้เพียงบางส่วนเท่านั้น แต่ร้านอาหารที่เหลืออีกหลายแสนแห่งจะไม่ได้รับการช่วยเหลือ เพราะลูกจ้างนับล้านคนไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคม สิ่งที่รัฐบาลสามารถช่วยได้ทันที แบบเฉพาะหน้าในตอนนี้ คือรัฐบาลต้องหางบประมาณเพื่อใช้ในการจัดซื้อข้าวกล่องจากร้านอาหารวันละ สองแสน กล่อง ในราคากล่องละ ห้าสิบ บาท เท่ากับใช้เงินวันละ สิบ ล้านบาท หรือเดือนละ สามร้อย ล้านบาท เพื่อช่วยพยุงร้านอาหารในช่วงหนึ่งเดือนนี้ก่อน รัฐบาลสามารถนำอาหารกล่องเหล่านี้แจกคนที่แคมป์ก่อสร้าง หลังจากรัฐบาลสั่งปิดไปด้วย ขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จากมติชนสุดสัปดาห์ และ ที เอ็น เอ็น อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ